สวัสดีครับผมคนป่านะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปของ Arduin โรมมิ่งนะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยโหบอกเลยว่าเจอกับ lumburr นะครับ เล่นตึงมากนะครับ เล่นแบบดีสุดๆเลยถ้าหากใครเป็น main roam นะครับ ดูคลิปนี้ไว้บอกเลยว่าได้ความรู้สุดๆนะครับเขาเล่นดีมากเลย แล้วก็ในเกมนี้ทีมเราเนี่ยมีเอลสูเบสส้มด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูลีลาของเอลสูเบสส้มกัน และก็ในส่วนของป่าทีมเรานะครับ ก็ผมเคยเจอเขามาหลายเกมเลยนะครับในซีซั่นก่อนนะ แต่ว่าในซีซั่นนี้เพิ่งเจอเขาเกมแรกนะครับเขาเป็นคนที่เล่นป่าค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันครับ บอกเลยว่ามันจะจัดเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับ คูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
You are on the red team.
โอเคครับมาเกมเริ่มแล้วครับ ก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับ ในส่วนของของแฝงเนี่ยเราก็จะเล่นตามเซตนี้เลยนะครับ เราจะเน้นที่ใช้ Explosive Shield นะครับ เพราะว่าจะทำให้ arduin เนี่ยอึดขึ้นนะครับ แล้วก็มีความกล้าในการใช้ passive เข้าไปตีเขามากขึ้นนะครับ และเพื่อเป็นการต้อนรับ patch ใหม่นะครับ เราก็จะมีการเปลี่ยน rune ของ arduin ขึ้นมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย arduin skill สองของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดนะครับ เพราะงั้นเนี่ย arduin เนี่ยจะต้องมีความโจมตีที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เลือดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยติด rune Colossus ขึ้นมา สาม เม็ดนะครับ ก็ใช้เป็นสปิริตเจ็ดนะครับ แล้วก็ Colossus สาม เม็ดนะครับ แล้วตอนนี้เมจเราไปไหนเราก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวเกมนี้ต้นเกมเนี่ยเดี๋ยวผมเอ่อขอซักสลาเข้าไปหน่อยแล้วกันนะครับ พยายามดึง creep ไว้ให้นะครับ แต่ก็ไม่มีแววเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเคลียร์เลยแล้วกันนะ ถ้าเคลียร์ช้าเดี๋ยวป่าจะโดนเวทนะครับ แต่ก็ดับเขาก็เวทยากอยู่ละ <laughs> แต่กันไว้ก่อนครับเคลียร์ไปเลย ตอนนี้ฮีโร่ทีมเราเนี่ยถือว่าเป็น combo ก็ได้นะครับ ก็เอลโซซูมนะครับ แล้วก็เลน่าตอด แล้วก็ตูเลนเข้าไปปิดงานประมาณนี้ครับ เป็น combo ที่เล่นค่อนข้างง่ายนะ เคคีฟก็ดีนะครับ แล้วก็ สามารถกดดันทีมเขาได้โดยที่ทีมเราไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี arduin คอยยืนค้ำหน้าหนาๆสักตัวเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็น comp ที่ดีเลยนะครับ แต่ arduin เนี่ยมันก็ต้นเกมก็จะง่ายๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่แกร่งนะ แต่ว่าจะแกร่งตั้งแต่กลางเกมถึง late game ขึ้นไปนะครับ ต้นเกมเนี่ยก็เล่น safe ๆหน่อยแล้วกัน เอ่อตอนเนี้ย rune ของเราเนี่ย attack speed บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่า passive ของ arduin เนี่ยยิ่งตีไวเนี่ยมันยิ่งรีเลือดเยอะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็เน้นตีไวไปเลยแล้วกันนะครับ เอาไว้ trade นะ แล้วก็ติด rune creep ไว้สองเม็ดนะครับ เพื่อที่จะเคลียร์ creep ได้ดีขึ้นนะ แล้วก็ในส่วนของรูนเอ่อ Protect นะครับรูนสีม่วงนะ Protect นะครับที่จะบวกความเร็วเคลื่อนที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ก็น่าจะมีการใช้น้อยลงนะครับจะมีการใช้น้อยลงนะเพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับ อ่าถ้าหากใครมีรูนโคลซัสเนี่ยซื้อติดไว้สักประมาณ สามถึงห้า เมตรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแผ่นหลังจากนี้เนี่ยน่าจะต้องใช้รูนโคลซัสค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ป่าทีมเราเอา dark ไปได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเฝ้าทำ buff ฟ้าให้นิดนึงนะ โหนี่ทางเขานี่เห็นว่าทางป่าทีมเราเนี่ยไปเอา dark นะครับก็มา trade buff เลยนะครับ ตรงนี้เจ็บไปหน่อยครับเดี๋ยวกลับไปเรื่อยๆนิดนึงครับต้นเกมไม่ค่อยบวกเท่าไหร่ครับเราก็เลยมีช่องในการใส่สาระเข้าไปนะครับ ตอนนี้การเงินก็เอลสุค่อนข้างรวยเลยนะครับแล้วก็ทาง lumburr ครับโอ้โหมี flicker เข้ามาครับแล้วตบมาวันนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหเอลสุคาป้อมเลยครับ ไปเรื่อยๆแป๊บเดียวครับเจอ lumburr ตบยับเลยครับ ulti ของทาง lumburr เนี่ยใช้ flicker เปลี่ยนทางได้นะครับ ก็ดูเทคนิคอันนี้ไว้นะ ตรงนี้เรามีอ่าวันการ์ดนะครับแล้วก็เคลียร์ไปเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยววันการ์ดเนี่ยมันตี creep ตายอยู่แล้วนะครับ เจอยูเอตรงนี้ครับแล้วจิ้มเข้าไปครับโหเสีย flicker ครับตรงนี้ พยายามเล่นแล้วให้ทางทีมเขาเนี่ยเสีย flicker เยอะๆนะครับป่าทีมเราจะได้เล่นง่ายนะ แล้วเจอสามคนตรงกลางครับ โห lumburr ulti มาตรงนี้ครับนี่ต้องสวยครับ ขอเกี่ยวหน่อยครับโอ้โหแล้วเจอตบกระเด็นเลยครับ โอ้โหวันนี้รีเลือดเลยเล่น arduin นี่ต้องแบบพยายามหาจังหวะในการสวนเขาได้นะครับยิ่งพอเรามี passive ได้เนี่ยอันนี้สามารถฟันได้เลยนะแต่ว่าช่วงต้นเกมอะเลือด arduin ยังน้อยอยู่นะครับมันก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้ยืน trade นี่คือ arduin นี่เกือบเลือดแบบเด้งเหมือนเป็นอมตะนะ ได้เยอะกว่าฟอร์เรนอีกนะครับช่วงต้นเกมเนี่ย แต่ตอนนี้พยายามยืนเอ่อเปิดแบบให้นิดนึงนะครับเพราะว่า lumburr เขาจะมาแล้ว ตรงนี้ก็เคลียร์นกไปครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมต้องไปยืนค้ำให้เอลสูยิงนะเขาจะได้มีจังหวะในการซูมง่ายขึ้นนะครับ คือเอลสูเนี่ยมันยืนเลยคนเดียวได้นะครับแต่ว่าถ้าหากมีคนคอยช่วยบีบมุมเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้ามีคนบีบมุมให้อะ ความสามารถในการซูมอ่ะคือจะซูมแม่นขึ้นเยอะเลยนะครับมันก็จะกดดันเลนเขาได้ค่อนข้างดีนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ในช่วงต้นเกมก็พยายามเดินหลายๆเลนหน่อยครับจะได้ตังค์เยอะๆนะพอเราได้เงินเยอะเนี่ย arduin ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้ buff แดงเพิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราไปปิดมุมทางซ้ายนิดนึงครับ การลมเขาออกไปก่อนนะเขาจะได้ไม่มากวนทางตูเลนนะครับ มียูเอคอยไปกวนครับแต่ก็เหมือนทางตูเลนครับจะเอา buff แดงมาได้ครับ แต่ว่าเจ็บนิดหน่อยครับ <laughs> ไม่หน่อยละเลือดโชกเลย ตรงนี้ก็ล่อ ulti ของ lumburr มาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะบุกกันอีกรอบนึงใน fight หน้านะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ passive รถเด้งนะครับ ก็พยายามหาเรื่องตี creep นะ มาครับเตรียมลุยกันอีกรอบครับ ulti มาตรงนี้ครับโดนไปสองครับก็เรียบร้อยครับปิดคิว lumburr ไปได้ครับ แล้วไหลต่อที่ทางสเลมครับโอ้โห ulti จ่อครับเรียบร้อยครับ
Defeated.
โอ้ fight นี้นี่คุ้มจัดจัด โอ้โหได้ยกเอเลยครับเรียบร้อยครับ double kill ของตัวเลนครับ อันนี้เนี่ยถ้าหากเราเล่นเอ่อ combo ที่สามารถคอย poke ได้นะครับ ตัวเลนจะเล่นง่ายมากนะ ก็แค่ซุบๆต่อไปนะครับ แล้วก็ตัวเลนเราปิด job แค่นั้นเองนะครับง่ายดิ เป็น combo ที่เล่นง่ายๆนะครับ แต่ก็ค่อนข้างได้ผลเลยนะแต่ว่าถ้าหากเอลโซซูมไม่ค่อยโดนเนี่ยอันนี้ก็หนักใจหน่อยนะครับ <laughs> แต่นี่เอลโซเขาค่อนข้างแม่นเลยนะครับ ก็สบายใจหน่อย แล้วก็พอ passive เด้งนี้ก็สวนอย่างเดียวเลยนะครับ หาเรื่องทะเลาะเลยนะ แต่ว่าถ้าหากซีซีเขาเยอะก็เดินถอยหน่อยก็ได้นะครับ เกือบโดนหอกแล้วตะกี้ <laughs> โอเคครับได้ทำมังกรต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับเข้ากลางครับ เพราะว่ามี creep ตรงกลางครับ เล่งหาตังค์ขึ้นมาเลยนะ แต่ว่าไปไม่ทันครับ แล้วเจอ buff ฟ้าตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงกลางสามคนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลนล่างตอนนี้เล่นได้นะ เดี๋ยวค่อยปิดเลยนะครับ คนเราเยอะกว่านะ
You have defeated
แล้วก็ช็อตนี้ได้ kill ไปครับเหมือนมาล้านเลยเนี่ย <laughs> ตอนอยู่ในป้อมแล้วนะครับ ก็เอาชัวร์ไปเลยแล้วกันนะ พยายามยืนโซนไว้ก่อนนะครับ ดูว่าใครเขาจะลงมารับบ้างนะ ก็เจอทางยูเอกกับเอเลนดอร์ทางเลนล่างนะครับ ตรงกลางก็จะเล่นง่ายขึ้นนะ แล้วก็ตอนนี้ตรงกลาง creep กลางดันนะครับ ตัวเลนก็เลยเลือกที่จะมาเปิด fight ทาง dark นะครับ เพราะว่าต้องมีคนเข้าไปกันตรงกลางแล้วไง ทาง dark ก็จะฟรีขึ้นครับ ถ้าเขาไปกันตรงกลางเขาก็เสีย creep ฟรี creep เข้าป้อมฟรีประมาณนั้นนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ก็ปิดทาง dark ไปได้ครับตรงนี้ ในเกมนี้เราจะขึ้นทอยขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งผมไม่อยากรับ damage ของทาง ยู เอ นะ ขึ้นทอยมาก่อนเลยนะครับ เกมนี้ถ้าขึ้นทอยมาเนี่ยแบบ เราจะเล่นซ่าได้เยอะเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวทาง ยู เอ ต่อนะ ยู เอ เขาตอดมานี่ก็ติดทอยนะครับ แล้วก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ และยิ่งมี skill สองเนี่ยเนี่ย เออยิ่งคุ้มมากเลยนะครับ คือผมมองว่า เล่น arduin เนี่ยออกทอยไว้นี่ยิ่งดีเลยนะ แล้วก็ตรงกลางมี fight ครับ เลือดเหลือน้อยกันทุกคนครับ จิ้มมาตรงนี้ครับ โอ้โห แต่ว่าโดน lumburr ตบครับ arduin นี่ไม่เคยชอบพวก lumburr พวกเทนเท่าไหร่นะ ไอ้พวกตัวที่มันผลักออกมาได้เนี่ย มันทำให้ arduin เนี่ย เอ่อ ไม่ค่อยได้ตี เอ่อ passive เท่าไหร่นะครับ พอเป็น passive เด้งปุ๊บเขาผลักออกมาเนี่ย arduin ก็จะน่าจ่อยๆหน่อยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวนี้รีเลือดเลยแล้วกันนะครับ ช่วงต้นเกมก็พยายามกดดันเอาป้อมเอา object แล้วก็หาตามไปก่อนนะ เดี๋ยวช่วงกลางเกมเนี่ยก็เดี๋ยวมาตัดสินกันนะครับ เพราะมันช่วง timing ของทีมเราด้วย แล้วก็ตอนนี้ป่าตี creep เล็กอยู่นะครับแล้วก็เดินแวะไปหน่อยนะเอาตังค์นิดนึงนะครับ <laughs> งกทุกบาททุกสตางค์เลยเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ทอยขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเริ่มซาได้แล้วนะ cooldown เยอะด้วยนะครับพอมีทอยก็ซาเลยโอ้ย เกือบแตกครับ เจอลิเลียโป๊กเอลสูซูมเนี่ยโอ้โห ยูเอะเลือดเต็มเกือบตายเลยนะครับโคตรแรงเลยแล้วพอ mage เขาไม่อยู่นะครับก็ได้ป้อมกลางอย่างสบายใจเลยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห เล่น arduin นี่ เอ่อเอาจริงเล่นง่ายมากนะกด skill สองไว้รอรับ damage นะครับกดเรื่อยๆกดสแปมไว้ก็ได้นะ แต่ลิเลียนี่รอเราเรื่อยเลยนะครับเอ้าแต่ว่าทำไมมาลุมกระทืบเราล่ะ แต่ก็ยังรับ damage ได้อยู่นะครับอื่นมากๆนะ arduin นี่ออกทอยชิ้นแรกนะครับ
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ฮีโร่ทีมเราเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างยิงจากระยะไกลนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจะไม่เจ็บมากนะเพราะงั้นน่าจะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับผมก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากขึ้นสร้อยเขียวขึ้นมาไวนะครับในเกมนี้แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันเอาเป็นเกาะขาวก่อนนะครับเอามารับ damage ของทางเออสลิมนะครับแล้วก็ทางเอนดอร์นะครับ เอาเกาะขาวก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นสร้อยเขียวก็ได้นะครับจะเล่นได้เรื่อยๆนะ กดดันเข้าหน้าป้อมนะคอย poke ไปแล้วก็เอาป้อมไปประมาณนี้นะครับไม่ต้องรีบนะ ทีมเราตอนนี้แทบจะผูกขาดทาง Dark Slayer เลยนะครับ เพราะว่าเล่นซูมต่อซูมต่อจนตัว damage ทีมเขาแบบไม่ค่อยกล้าเล่นอ่ะเพราะว่าซูมได้เรื่อยๆนะครับซูมได้เรื่อยๆต่อเรื่อยๆ ดูเอนี่เจอช็อตตะกี้ไปก็คงกลัวเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเจอทางอ่า arduin เข้าเนี่ยแล้วก็มีเอลซูซูมมาเนี่ยโอ้โหเลือดหายเยอะนะ ตอนนี้ก็พยายามเริ่มกดดันป่าเขาแล้วนะครับ พยายามเดินสูงๆไว้นะครับทีมเราจะเล่นง่ายนะเพราะว่าเอลสูเขาก็ซุ่มๆอยู่นะครับ เอนดอร์อยู่ทางในบนครับตอนนี้ เดี๋ยวรอปั๊บนิดนึงครับตอนนี้ก็กดดันไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ Dark นะครับในการปิดเกมนะ เพราะงั้นเขาเคลียร์ได้ครับ แต่นี่ยูเอโดนตัวเลนเข้าครับโอ้โหเกือบแตกเลยนะ ตัวเลนนี่ตอนนี้เริ่มแรงแล้วนะครับฟาร์มรัวๆนะ แวนการ์ดคนตรงกลางครับโอ้โหแล้วทาง lumburr ครับตบแวนการ์ดกระเด็นเลย นี่ก็ถือว่าใช้ความสามารถของ lumburr ในการกันบ้านนั้นอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับตะกี้ผมเข้าไปปุ๊บผมโดนป้อมยิงเลย แต่ว่าตอนนี้ อ่ามี Dark ตัวใหญ่ เอ่อขึ้นมาแล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเล่นทางป้อมนี้แหละ lumburr นี่เขายังไม่มี ulti นะครับก็ก่อกวนเขาเลยนะ ทีมเขาเสีย skill กระโดดไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับโหและ lumburr ครับ flicker มาตบผมเข้าป้อมเลย แต่ก็ตรงนี้จ่าย skill ใส่ลมเยอะไปหน่อยครับได้ทางป้อมบนไปครับ
Kill. Your
แล้วมาต่อทางป้อมกลางครับ
tower.
ตรงนี้นี่ฝืนไม่หน่อยครับเรียบร้อยเลยครับเสีย shutdown นะครับทางตัวเลนครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าทางเอนดอร์เนี่ยการเงินถึง แปดพัน เลยนะครับแต่ว่ารวยสุดของทีมเราเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย เองนะครับคือใน patch นี้เนี่ยอ่ามัน shutdown ทีมมันได้เงินเยอะมากๆนะครับยิ่งใครรวยเนี่ยถ้าหากเราเอ่อฆ่าได้นะครับจะได้เงินเยอะนะซึ่งถ้าหากคนที่เล่นเกมตามนะครับ ปกติเนี่ยถ้าหากเป็น patch กันก่อนนะครับเขาก็จะอยู่กันบ้านเคคีไปนะครับไม่หาเรื่องดักฆ่าไม่สู้นะครับพยายามเรื่องไฟนะครับแต่ว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ยเออจะเรียกได้ว่าถ้าเกมตามปุ๊บแล้วเราดักฆ่าได้นะครับแม้ว่าเราจะเสียไปสองตัวในการดักฆ่าหนึ่งตัวอันนี้ก็ยังถือว่าคุ้มนะเพราะงั้นเนี่ยเวลาเกมตามนะครับพยายามสู้หน่อยนะครับ ไม่งั้นนี่เกมมันไหลยาวเลยนะครับจะพลิกกลับมายากมากนะ แต่ว่าถ้าหาก Dark กำลังจะเข้าป้อมเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปบวกนะครับเคลียร์ Dark ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้น shield ร้อยขึ้นมานะครับเพื่อใช้รับมือกับทางเอนดอร์นะครับ แล้วก็สลิมด้วยนะครับเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยการเงินค่อนข้างดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็พยายามเดินเปิด map เอาไว้นะครับ เจอเอนดอร์ตรงนี้ครับแล้วก็ทางตัวเลนครับเขาบอกว่ามังกรดีกว่าไหมตัวโป๊ก อันนี้เนี่ยก็ถ้าหากเราได้มามังกรนะครับก็ถ้าเรา skill โดนนะครับก็จะทำให้อีกทีมเนี่ยเสียเลือดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี นะครับก็ถือว่าคงเอาเรื่องนะ แล้วก็เอลสูบอกว่าเอา barrack ก่อนนะครับก็ตรงนี้เขาอยากจบเกมไวนะครับเพราะงั้นเราต้องเอา Dark ก่อนนะครับประมาณนั้นถ้าหากเราอยากจะฆ่าคนเอามังกรอยากเอาป้อมเอา barrack เอา Dark แทนประมาณนี้นะครับ และเอนดอร์ที่โดนปิดนะครับ โอ้โหไม่แช่แข็งครับ stun มาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับปิด kill ทางเอนดอร์ไปได้ครับแล้วก็ทางเอลสูครับไปตีทาง Dark Slayer อยู่ครับ ตรงนี้เดี๋ยวปล่อยทางเลนกลางเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาโซนตรงนี้ให้นะครับ แล้วทางเอลสูครับปล่อย Dark ที่เลนล่างครับ ตอนนี้ทีมเราก็จะเอาสอง buff เลยนะครับก็ใช้เวลาในการตีนานหน่อยนะครับก็เลยมีการเปิด Dark ที่เลนล่างนะครับเพราะถ้าปล่อยทางเลนกลางเนี่ยบางทีเราอาจจะเอ่อเอามังกรไม่ทันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวยื้อกันตรงกลางนิดนึงครับเอาแล้วรีเลยครับไปโดนหอกครับ โห lumburr flicker ต่อเลยครับตรงนี้ตรงนี้ต้องคำไว้ให้ครับและดูเลือดลีครับโอ้โหหัวกันยับเลย แล้วเอลสูมาต่อครับโอ้โหแล้วโดนหอกครับเรียบร้อยเลยอย่างงี้ โอ้โหฝันสลายครับเรียบร้อยครับ อยากจะจบเกมไวๆครับแต่ว่าโดนถอกทีเดียวเรียบร้อยเลย <laughs> อันนี้ต้องบอกเพื่อนหน่อยนะครับว่าเราไม่มีล้างนะไม่งั้นเดี๋ยวตีกันนะครับว่าทำไมไม่ล้างอะไรมานี่นะ แล้วก็คงมีจังหวะนิดเดียวนะครับ lumburr นี่เขา flicker มาตีเลยนะเรียกได้ว่าตัดสินใจได้อย่างฉับไวมากเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นลมที่ดีนะครับพยายามที่จะหาจังหวะในการพลิกเกมอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ฟอร์เรนเดินไปเจอ lumburr ครับ โอ้และ lumburr ครับยืนยั่วๆครับตรงนี้โอ้ฟเรนลำยับครับโอ้โหแล้วทีมมาต่อครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ
Been
โอ้โห เจอ lumburr ยั่วๆไปครับฟอนเลนแตกเลยครับ
Our middle lane tower is under
ตอนนี้เกมจะพลิกไหมเนี่ยตอนนี้ทีมเราตายทั้งหมดสองคนนะครับแต่ว่าตัวเลงมันจะเกิดครับ lumburr ulti คัดเอาไว้ครับแล้วก็โดนทางเอลสูเต็มครับ ตอนนี้เอนดอร์อยู่ข้างบนครับเดี๋ยวเรามาตั้งกระบวนกันใหม่ครับแต่ก็ตอนนี้ dark มันจะเกิดครับอีกสี่สิบวิครับ ถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยใน comp ของเรานะครับก็พยายามหาจังหวะในการต่อเลือดเยอะๆนะครับ ถ้าต่อ ยู เอ ได้ยิ่งดีนะ เพราะ ยู เอ เป็นตัวนึงครับที่ค่อนข้างจะโซน dark ได้ค่อนข้างดีนะ ตัวเรนนี่เดินขึ้นหน้าเดียวเลยนะครับเล่นเอาจัดเลยนะ เล่นแบบไม่กลัวเลยนะครับ
Slayer has not
โอ้โดดเข้าโดดออกครับแต่ก็เสียเลือดไปค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ lumburr เสีย ulti ครับ ตรงนี้เป็นช็อตวัดความแม่นแล้วครับระหว่าง ยู เอ กับเอลสูครับ ถ้า ยู เอ โดนต่อเยอะไปเนี่ยก็เราได้ dark นะครับ แต่ว่าถ้าทีมเราแม่นกว่าเราก็ได้ dark ไปนะครับ
Slayer has appeared.
แต่ภาษีทีมเราเหมือนจะเหนือกว่านะเพราะว่าตัวโป๊กเราเยอะกว่านะครับ ยู เอ นี้ก็พยายามที่จะ skill เข้ามานะครับ เราก็เดินเปิดสูงไว้นะ ตรงนี้ได้โอกาสครับยึดคุ้มข้างบูครับ ทีมเริ่มขึ้นมาแล้วครับกดล้างนิดนึงครับ พอเลนเข้าไปลำต่อครับ แต่จิมมานี่ครับพยายามที่จะออกกวนทางสลิมครับแล้วเอ็นดอร์มาด้านหลังครับ โอ้โหแล้วอึดเหลือเกินครับโอ้โหไม่รอดครับเอ็นดอร์
Defeated an enemy.
แต่ไฟนี้เนี่ยไฟต้องนานนี่ตายไปคนละตัวเองนะครับ เอาได้ตอนนี้ก็ลำบากหน่อยนึงครับ เอาเพลินๆอยู่เนี่ยมีดบินมานี่ตายหมดเลยนะ <laughs> และลิเลียนี่ก็ไม่ยอมกลับไปรีเลือดนะครับเลือดแค่นั้นนะครับ นี่ เขาถือว่าเขาไม่ก่อเกิดหรือเปล่าเนี่ย เล่นเสียวอยู่นะครับ โรเลนก็บอกให้ไปรีก่อนนะครับ ดาวชิ้นท้ายผมขึ้นไปฟอยเก็บขึ้นมานะครับแล้วก็ทางยูเอครับไปคิวทางเอลส่งไปได้ครับเป็นช่วงจังหวะสำคัญพอดีครับ เอาละครับตอนนี้ สี่ต่อสามครับ แต่ก็ยังดีครับที่ทางเอลสูครับทิ้งแท็บเอาไว้ให้ครับก็เสียเวลาเคลียร์หน่อยครับ lumburr เสียตีครับตรงนี้ ยืนค้ำให้ก่อนครับ ต่อไปก่อนครับต่อก่อนครับต่อ lumburr เยอะๆครับตรงนี้เล่นได้อยู่ครับ ทางลิเลียก็พยายามที่จะโซนคุ้มเอาไว้นะครับโหและยูเอครับ skill โดนนะครับ แต่ก็โดนไม่เต็มครับโดนเต็มนี่ผมว่าหายเลยเนี่ย ตอนนี้ก็รอจังหวะเดียวครับรอเลือดรออะไรนะ lumburr นี่เขาก็มีสร้อยเขียวนะครับรีเลือดมานะ แล้วฟอร์เรนก็ดักอยู่ด้านขวานะครับ skill พร้อมอะไรพร้อมครับ แล้วทาง lumburr ครับ ulti พลาดครับตรงนี้ และแกไปยืนอยู่ด้านในครับรอกระโดดครับฟอร์เรนเข้าไปกวนทางด้านขวาครับตรงนี้ครับเอาด้านเต็มตัวครับก็เรียบร้อยครับได้เป็น double kill ครับแล้วเล่นต่อที่ทางสลิมครับ
Has been defeated.
อีกหกวิครับมี ulti ครับ ไล่ให้สุดเลยครับตรงนี้โหแล้วยูเอครับ skill แม่นเหลือเกินครับ แต่ยังไล่ตามต่อได้ครับตัวเลน ulti มาตรงนี้ครับก็เรียบร้อยครับไป kill ไปได้ครับโอ้โห แต่ตรงนี้วิ่งหน้าด้านออกมาจากป้อมครับ โอ้โหแล้วยังรอดครับโดยแบบเลือดหายหมดเลย <laughs> รอดมาได้ครับอึดเหลือเกินครับแล้วก็ตรงนี้เรามีสร้อยเขียวครับเราก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> รอเลือดรีครับ ทีมเขาตายทั้งหมดสี่ตัวครับ มาครับคีบเข้าทางเลนบนครับแล้วก็ฟาดป้อมไม่ยั้งครับ โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับจบเกมครับแหมเกมนี้โอ้ถ้าเอาจริงเกมนี้ถ้ายุคเอกเขา skill แม่นกว่านี้หน่อยนี่มีลุ้นเหมือนกันนะแต่ว่าช่วงหลังนี้เขาไม่ค่อยกล้ามา skill เท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดนเออสูต่อค่อนข้างเยอะนะไอ้ช็อตตรงกลางอ่ะที่ยูเอกเกือบตายอ่ะผมว่าตรงนั้นน่ะช็อตนั้นน่ะข่มขวัญเขาได้เยอะนะเขาเลยไม่ค่อยกล้ามา skill เท่าไหร่นะครับ เกมนี้ก็ไปเกมไปล้างคอนนะครับห้าสิบเก้าดาวไปหกสิบดาวครับ ก็ เอ็ม พี ครับเป็นของทางตัวเลนครับกล้าเล่นเหลือเกินครับโดดเข้าโดดออกแบบยืนค้ำแล้วก็จ่าย damage ได้อย่างสบายนะตัวเลนนะครับ เอลสูนี้ก็ทำ damage ไปเยอะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าทำไมเกมนี้เรา kill ไปอันดับหนึ่งก็ไม่รู้นะ <laughs> งงเหมือนกันนะครับแล้วก็เรา damage ไปถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเรียกได้ว่า arduin เนี่ยโอ้โหเป็น roam ที่ค่อนข้างหน้าด้านเลยนะครับยืนค้ำได้อย่างสบายเลยนะครับยิ่งเจอใน comp poke เนี่ยโอ้โห แบบไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะแค่ยืนข้างหน้านะครับแล้วก็จ่าย skill slow stun ไปนะครับยืนตีๆไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ที่เหลือเพื่อนก็จ่าย damage ให้แล้วก็เราก็เข้าไปตี last shot เท่านั้นนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.